มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ มาฮะ มาตามคำเรียกร้องมาตามคำถามหา ถามหาผมเยอะมากว่ามีรถ4ล้อกลางไหมที่วิ่งไม่แบบไม่ติดเวลานะครับ วิ่งไปไหนก็ได้ที่ไม่ติดเวลา เพราะเป็นรถ4ล้อเล็กเขาเรียก4ล้อใหญ่ไม่ใช่4ล้อเล็ก <laughs> เอามาครับ คันนี้ก็คือมี FC เรามีพี่น้องเราที่กรุณานะครับ แบ่งผมมาทำกำไร ผมก็เลยเอามาลองมาดู ขอบคุณป๋ามากๆนะครับ ที่แบ่งมาทำกำไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาที่ผมตั้งเนี่ย จะขายได้ไหม แต่ผมว่าเหมาะสมแน่นอนในองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ช่างทอนมา สตาร์ทได้ไหมล่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันเครื่องอะไรนะครับ FC เราพี่น้องเราเห็นเครื่องแล้วแจ่มว้าวนะผมบอกให้เลยนะฮะ มาครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยมานะมาดูกันนะครับ สำหรับดัมเล็กคันนั้นที่สีส้มมาพร้อมแมคโครก็ขอบคุณ FC เราที่เชื่อใจผมนะ โอนมัดจำมา 50,000แล้วให้ผม แล้วก็บอกผมว่าถ้ารถมันดีเอามาส่งเลย ผมก็เอาไปส่งครับเรียบร้อย <laughs> ไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับคันดำเล็กนะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้สี่ล้อกลางคันนี้กันมาแล้วครับ มาดูมาดูมาดูครับ พวงมาลัย power เรียบร้อยเสร็จสับครับมาดูครับมาดูมาดู มาดูครับมาดูครับ เบรกแฟบ ถอยครับ เครื่องอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะตัวนี้ ได้ยินเครื่องแล้วจะโอ้โห ได้ยินเครื่องแล้วจะอยากได้แน่นอนนะ FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่กำลังหารถ ลักษณะอย่างนี้ไปวิ่งใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุก ไม้บรรทุกอะไรต่างๆนะครับ ส่งน้ำส่งของทำได้ทุกอย่างอ่ะหรือว่าอยากได้ไปประกอบเป็นดัมเล็กนะครับคันนี้ก็เหมาะเพราะว่าเป็นเสื้อเพลา อีซูซุ L นะครับตัวนี้เป็นเสื้อเพลาอีซูซุ L รับน้ำหนักบรรทุกได้เยอะ ปกติแล้วจะเป็นเพลาที่ดุมมันโผล่ออกมา แต่เขา ใส่เป็นกระทะบรรทุกก็เลยชิดเพลาแบบนี้กลายเป็นเพลาจม แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับไปเปลี่ยนเป็นตัวนั้นได้เหมือนเดิม แล้วเครื่องเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวให้ช่างทอนดัมหัวก่อนนะครับ นี่ช่างทอนดัมหัวแล้วครับ ฟอย เต็มสูบครับเครื่องอ่ะดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูเครื่องกันครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ 4BE 110 แรงนะครับ เครื่องโอ้สุดๆครับพวงมาลัยเป็น power หัวก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับเป็นธรรมดาแต่ฝั่งนู้นไม่มีอะไรครับ ก็มีลายตะเข็บหัวแตกลายงาหน่อยนะครับเก็บไว้สงสัยจะตากแดดนานนะครับแตกลายงาตัวนี้นะครับเอาดูครับ ดูโดยรอบแบบจำว้าวไปเลยครับ เนี่ยคือตำหนิก็มีหัวล็อกล่อนมีโชว์ขาอ่อนด้านซ้ายนี่ครับเขาเรียกภาษา รถเขาเรียกโชว์ขาอ่อนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยที่มองเห็นขาพูดง่ายๆเลย บางคนเขาเรียก กระจก อะไรนะใสข้างอะไรประมาณนี้แหละการเรียกของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ FC เราพี่น้องเรานะ ตัวนี้เครื่อง110แรงพวงมาลัย power เครื่องดีครับ เครื่องดีเครื่องค่อนข้างที่จะแจ่มอ่ะมาดูภายในกระบะครับทีนี้ มาดูภายในกระบะครับ เป็นกระบะไม้แบบนี้เลยนะครับสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่อยากให้ดียิ่งไปกว่านี้ ซื้อแผ่นเหล็กมาปูครับ ปูเป็นแผ่นเหล็กจะแจ่มมากนะครับเปิดได้3ด้าน บางเปิดกระบะออกหมดเลยเดี๋ยวให้บางเปิดกระบะให้ดูนะ เวลาสมมุติว่าเรา ขึ้นของเสร็จปุ๊บ นี่ครับ แล้วเราจะลงของมันง่ายขนาดไหนมาดูกันครับ เดี๋ยวเปิดหมดเลย แวบหนึ่งด้านครับ มาครับด้านที่สองครับ ชแวบ ขึ้นลงสี่มุมไปเลยมันติดตัวล็อกตัวนี้ ไม่นี่ ก็เอาออกก่อนดิดึงออกมา งั้นออกมา ดึงออกมา มันติดแล้วเนาะว่าหันเราปลดล็อกลงมาสิละ ดึงออกมา เอานั้นมาเคาะออกหน่อย มันฝืดครับมันฝืดเดี๋ยวให้ช่างบางเคาะออกเดี๋ยวพาดูนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับนี่ กระบะ พื้นไม้ก็มีตำหนิครับแตกหักหน่อยก็ไปปูหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ ช่างทอน เปิดออกทุกด้านเลยได้ช่างทอนเด้อ ให้ FC เราได้ดู มันก็ไม่เคยเปิดสักทีก็อย่างนี้นะครับอึ๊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 บ เรียบร้อยครับ เปิดออกได้เลยครับทีนี้แวบ ปั๊บด้านนู้นด้วยช่างบางเคาะออก นี่ เคาะไป นี่ครับสดสดร้อนๆนี่ แบบนี้เลยนะครับเปลือยเปล่าแบบนี้ นี่เห็นไหม เปิดออกได้3ด้าน ขึ้นของได้ลงง่ายของขึ้นง่ายลงง่ายอเนกประสงค์ครับตัวนี้มันจะเปิดได้3ด้านแล้วที่สำคัญมันเป็นเครื่อง110นะฮะ FC เราพี่น้องเรามันเป็นเครื่อง110นะตัวนี้จะเด่น เรื่องเครื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ110แรงเครื่อง นิ่มฟิบเลยนะครับเสียงเครื่องเพราะมากนะครับแชสซีสวยครับไม่ต้องห่วงนะครับ พื้นกระบะพื้นหัวถือว่าโอเคเลยฝั่งนี้มาดูในหัวฝั่งนี้ครับ แวบดูดีครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมให้เขาเอาหัวลงก่อน เดี๋ยวให้เขาเอาหัวลงเดี๋ยวเรามาดูพื้นข้างในหัว เอาหัวลงหน่อยพร เดี๋ยวพา FC เราดูพื้นข้างในหัวนี่ครับ4ประตูผมได้มาใหม่กำลังเช็คครับตอนนี้รถ คันนี้ก็โอเคครับเรียบร้อยติดมัดจำเรียบร้อยนะครับไปที่ เพชรบุรีภาคใต้นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ขอบคุณเฮียที่ไว้วางใจนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถเยอะมากรถส้วมคันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับเดี๋ยวมา จัดการให้ FC เราให้พี่น้องเราได้ดูชมกันนะครับ ลงได้ไหม บังเอาหัวลงซอยท่อนเนี่ย มันต้องมีคนหนึ่งประคำไว้ มา เรียบร้อย เรียบร้อยครับอ่ะมาเรามาดูทีนี้ มาดูภายในครับไม่ต้องบังไม่ต้องเพิ่งเอาขึ้นครับ ผมพาดูภายใน เนี่ย สะอาดนะดูดีนะเกียร์สั้นเห็นไหมครับ สะอาดดูดีไม่เกะกะครับเรื่องเกียร์เรื่องอะไรต่างๆภายในพื้นหัวค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับมือหมุนด้านข้างแบบนี้นะครับก็ ราคาขายเหมาะสมแน่นอนที่ผมจะขายในแต่ละคันในแต่ละครั้งนะครับคันนี้ก็มันเป็นอเนกประสงค์อะสำหรับ SC เราพี่น้องเรา สมมุติเนาะ ไปยกกระบะออกทำเป็นรถดำก็ได้นะครับคันนี้นะฮะหรือว่าจะปูเป็นพื้นเหล็ก ใส่คอกวิ่งส่งของในเมืองในอะไรมันไม่ติดเวลาเป็นรถ4ล้อกลางนะฮะตัวนี้นะครับมันเป็นรถ4ล้อกลางที่ไม่ติดเวลาแล้วก็ราคาที่ผมจะเปิดขาย ก็เป็นราคาที่แบบมิตรภาพอยู่แล้ว ได้เครื่อง110เกียร์ใหญ่เฟืองท้ายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ FC เราพี่น้องเรา อ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เข้าแป๊บนึงครับ มาต่อกันครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะเปิดราคาให้ FC เราให้พี่น้องเราได้ฟังนะเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะก็หัวก็มีตำหนิแตกลายงานะครับขับได้วิ่งได้ปกติพวงมาลัย power ทะเบียน 20 มิย68นะครับ20 มิย68นะทะเบียนนะฮะเนี่ยเห็นไหมนะครับ อ่ะจะเปิดราคาขายแล้ว 125,000 บาท 125,000 บาทครั้งที่ 1 125,000 บาทครั้งที่ 2 125,000 บาทครั้งที่ 3นะครับ3ครั้ง4ครั้งก็ 125,000 อยู่ดีคันนี้นะครับรถอเนกประสงค์คันนี้นะครับ4ล้อเอลนะครับเครื่อง110แรงฝาดำ เกียร์ใหญ่ช่วงล่างใหญ่นะครับตัวนี้เกียร์ใหญ่ช่วงล่างใหญ่ใครที่กำลังมองหารถคันนี้จะไปติดโม่ปูนเล็กวิ่ง อเนกประสงค์อะรถ4ล้อกลางอะไม่ติดเวลานะครับฝาก FC เราฝากพี่น้องเราอย่าลืมนะเล่าให้ญาติพี่น้องเราฟังว่ารถถูกรถดีอยู่กับผมมีจริงเอกสารชุดโอนครบโอนไม่ได้รับคืนทุกบาทเช่นเคยอ่ะโอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปละฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 43826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้การันตี มัดจำแล้วได้รถแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ ปิดฝาข้างหน่อยช่างทอน